สวัสดีค่ะเอยค่ะ
ดีค่ะ ออมค่ะ
วันนี้นะคะเราก็พบกับช่องสียุ้ย
แฟมิลี่ สียุ้ยแฟมิลี่
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
วันนี้นะคะเราก็จะมากิน
มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ
แต่วันนี้พี่อังเปาไม่ได้กินค่ะเราจะแข่งพี่เอยกับพี่ออมจะแข่งกันนะคะแบบ สีนี่น่ากลัวมากเลย แข่งคือยังไงคะพี่ออมกด
คือ เราจะมีของ นี่คือของแก้เผ็ดนะคะ ของพี่ออมอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เรามีของแก้เผ็ดนะคะ คือถ้าใครเหลือของแก้เผ็ดเยอะคือไม่มีบทลงโทษนะคะ แต่ใครเหลือน้อยที่สุดคนนั้นนะคะ มีบทลงโทษก็คือ ให้
ใช่คะ
ปั่นจิ้งหรีดค่ะ
โอ้โห
5 ครั้งค่ะ
อย่างนี้พี่เอยไม่กล้ากินเยอะเลยนะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ 1 2 3
คำนี้ก็เผ็ดแล้วเนี่ย เผ็ดแล้ว ใส่หมดห่อนะ พี่อังเปาไม่มากินด้วยนะคะเพราะพี่อังเปากลัวเผ็ดค่ะ โอ้โห พี่อังปากแดงมากเลยค่ะ
ขอกินของนะคะ
เผ็ดมากอ่ะ
ไม่อยากกินของ
กินของพี่เอไปเลยนะครับพี่ออม
เผ็ดมากเลย
ขี้มูกไหลนะคะ
ก็ธรรมดาอยู่แล้ว กินเผ็ดแล้วก็ขี้มูกไหล
ตอนนี้ลิ้นชาหมดนะ ลิ้นไม่รู้รสชาติแล้ว
ออมช้าง
สั่งขี้มูกเลย
เอ้ยเยอะๆพี่ออนชนะแล้ว
The winner is
โอ้อะไรอ่ะ ลิ้นชาลิ้นชา
Arm.
อยากกินหน่อยอ่ะ กินเนี่ยไหม กินหน่อยนะ
โอเค เผ็ดนะ วันนี้นะคะพี่ออมก็ได้ชนะไปแล้วค่ะ
ถ้าใครกินของ เยอะสุดคะ
พี่ออมค่ะนมหมดกล่องเลยค่ะพี่ออมกินเยอะกว่าพี่เอ๋ยค่ะ
ที่แท้จริงนะคะพี่เอ๋ยไม่ได้ใส่พริกหมดห่อพี่ออมใส่หมดห่อค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทำบทลงโทษนะคะให้พี่เอ๋ยนะคะปั่นจิ้งหรีดนะคะ
สำหรับคนที่แพ้พี่เอ๋ย
สำหรับคนที่แพ้นะคะก็คือพี่เอ๋ยนั่นเองนะคะเรานะคะจะได้ปั่นจิ้งหรีด5
เลย
รอบนะคะ5 รอบนะคะ5 รอบ โอเคพี่เอ๋ยปั่นนะคะพี่ออมต้องไหนไหมถ้าพี่เอ๋ยมือถ้าพี่เอ๋ยแบบหันหน้ามาพี่ออมคือรับ1 รอบนะ1 2 3 4 5โอเคค่ะ เฮ้ย
ว่างหมด
เวียนหัวเวียนหัว โอเคนะคะ
สำหรับบทลงโทษแล้วก็ ลงโทษกันไปแล้วนะคะ
เอาชนะเย้
วันนี้พี่อามก็
ชนะค่ะเย้
พี่อามก็จะอ้วกแตกแล้วแหละ วันนี้นะคะ
ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนะคะ
วันนี้เราสามคน
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย